สวัสดีค่ะ ก็อยู่กันช่องทีเด็ดสกอร์ต่ำอิงดาวบอลเด็ดนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ วันนี้นะคะ อิงดาวก็จะมาวิเคราะห์นะคะ บอลสกอร์ต่ำแล้วก็เทคนิคบอลสกอร์ต่ำแล้วก็สกอร์ต่ำวันนี้นะคะ ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันด้วยนะ ก็ก่อนที่เรานะคะจะไปวิเคราะห์บอลนะคะ ในวันนี้นะที่อิงดาวจัดมาให้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี หนึ่งคู่นะ อิงดาวก็จะมาสรุปนะคะผลบอลของเมื่อคืนนี้กันก่อนดีกว่าว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าที่อิงดาวจัดให้นะคะ สกอร์ต่ำเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ผลบอลนะคะของคู่เมื่อคืนนี้นะที่อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นบอลบราซิลเซรีบีนะคะ ก็เป็นคู่ระหว่างทอมเบเซ่พบกับคิคูมานะ คู่นี้นะคะเรทราคาเขาเปิดมาให้ที่เรทราคาเสมอกันด้วยนะคะ นี่เลยเปิดมาที่เรทราคาเสมอแต่อิงดาวบอกแล้วนะคะว่าทั้งสองทีมนี้นะก็ต้องบอกว่ายังไงนะคะ ยิงไม่เยอะอย่างแน่นอนนะผลสกอร์จบลงนะคะก็เป็นทางด้านนะคะ ทอมเบเซ่นะคะกดชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะเห็นไหมอิงดาวมีให้ติดเอ่อ เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไว้ที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมสองลูกก็รับซับกันไปเลยสิคะโอ้ยตายแล้วบอกได้เลยนะคะว่า คลิปนี้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะเข้าทั้งสอง อี พี กันแล้วด้วยนะก็ฝากสมาชิก เอฟ ซี เข้าไปกดติดตามนะคะที่ช่องทีเด็ดสกอร์ต่ำของอิงดาวบอลเด็ดกันด้วยนะจ๊ะวันนี้วันที่สามแล้วก็ให้รับซับเฮเฮกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้อิงดาวหยิบยกคู่ไหนมาฝากสำหรับสมาชิก เอฟ ซี กันบ้างเนาะวันนี้นะคะที่อิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะ ก็เป็นบอลบราซิลซีรีบีเช่นเดียวกันค่ะเป็นคู่ระหว่างนะคะอาราโกเอโนนะคะนี่เลยคู่นี้นะคะพบกับนะคะทางด้านครูไซโร่นะต้องบอกว่านะคะคู่นี้เตะกันในเวลาตีห้าตรงนะคะของบ้านเรานะเดี๋ยวเรานะคะไปดูข้อมูลสถิตินะคะของทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะที่เขาเอ่อเปิดมาให้กันเลยดีกว่าเนาะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้นะก็เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างอาราโกเอโนนะคะทีมอันดับที่สิบหกค่ะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างครูไซโร่นะคะอยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางกันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ผลงานนะคะของทั้งสองทีมนี้นะที่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดนะคะก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างอาราโกเอโนนะคะเป็นการชนะไปสี่นะคะเสมอไปหนึ่งและก็ยังไม่แพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างครูไซโร่เลยเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเนาะทางด้านครูไซโร่อยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางด้วยนะ <laughs> แล้วก็นะคะฟอร์มการเล่นนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะหนึ่งเสมอสามและก็แพ้ไปหนึ่งค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างครูไซโร่นะผลงานของการเล่นนอกบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสามนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้เขาก็เปิดมาให้ทั้งสองเรทราคานี้เลยนะคือเรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็เป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างครูไซโร่เนาะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่จ่ายน้ำไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เรทราคาปัจจุบันก็จ่ายน้ำล้นเช่นเดียวกันค่ะจ่ายน้ำล้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างอาราโกเอโนนะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะถ้าอยู่ในอันดับตารางนะถ้าเทียบจาก อันดับในตารางนะคะยังไงก็ต้องมองว่าเป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างครูไซโร่ที่น่าจะทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างอาโรอาโรอะลาไม่ใช่อาโลอะอะลาโกเอโนนะคะอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างครูไซโร่อยู่ในอันดับที่หนึ่งของตารางเลยนะส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างอาราโกเอโนอยู่ในอันดับที่สิบหกของตารางกันเลยถ้าเทียบจากอันดับในตารางถ้าดูจากความ น่าจะเป็นแล้วอะเนาะแต่บอกได้เลยนะคะความเป็นจริงนะต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนะถือว่าเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างอาราโกเอโนที่ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดูดีมีทรงกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างครูไซโร่อยู่พอสมควรเพราะว่านัดล่าสุดนะคะที่เจอกันมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็เป็นทางด้านนะคะอาราโกเอโนนะกดชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่น ห้าเกมหลังสุดกับทุกรายการของเขานั้นนะต้องบอกว่าเป็นการชนะไปหนึ่งเสมอสองและก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดนะคะเขาก็ชนะทางด้านวิราโนวามาที่สองประตูต่อหนึ่งกันด้วยเนาะทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างอาราโกเอโนเนาะส่วนนะคะฟอร์มการเล่นนะของทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างคูไซโร่นะห้านัดหลังสุดกับทุกรายการของเขานั้นมีการชนะไปสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองนะคะนัดล่าสุดเขาก็ชนะทางด้านโนโวริซอนติโนมาที่สองประตูต่อหนึ่งกันด้วยแต่เกมนี้มองว่าทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างคูไซโร่เกมนอกบ้านของเขานั้นนะ ค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่านัดล่าสุดเขาก็แพ้ทางด้านกัวรานี่มาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวแล้วเกมนี้มาเจอกับทางด้านเจ้าบ้านอย่างอาราโกเอโนแล้วนะเหมือนงูแพ้เชือกกล้วยยังไงอย่างนั้นเพราะไม่เคยชนะทางด้านเจ้าบ้านเลยทางด้านทีมเยือนอย่างคูไซโร่นะถ้าจะ สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะเล่นราคาหน้าบอลอิงดาวบอกไว้ว่าน่าจะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างอาราโกเอโนนะแต่ถ้าไม่อยากเล่นนะคะ ราคาหน้าบอลเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะยกเดี๋ยวจะเสียครึ่งหรือว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เต็มก็นี่สามารถเลือกจิ้มมาได้เลยที่เรทราคาหนึ่งคูณสองนี่เลยเรทราคาหนึ่งคูณสองหรือว่าเรทราคาผูนั่นนั่นเองนะคะถ้าคิดนะคะว่าเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างอาราโกเอโน คิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยค่ะที่เรทราคาที่หนึ่งเรทราคา สองจุดเก้าสอง นะหนึ่งร้อยของท่านท่านก็จะได้กลับคืนไปสองร้อยเก้าสิบสองกันเลยทีเดียวแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี คิดว่าเป็นทางด้าน ทีมเยือนอย่างครูไซโร่นะ <coughs> น่าจะเป็นฝ่ายชนะก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยที่เรทราคาที่สองเรทราคา สองจุดสี่สี่ นะคะหนึ่งร้อยของท่านท่านก็จะได้กลับคืนไปสองร้อยสี่สิบสี่กันเลยทีเดียวแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี คิดว่าทั้งสองทีมนี้ โอกาสจบลงที่ผลสกอร์เสมอมีความเป็นไปได้สูงก็สามารถเลือกจิ้มไปได้เลยที่เรทราคาที่สามเรทราคา สองจุดแปดเจ็ด นะหนึ่งร้อยของท่านท่านก็จะได้กลับคืนไปสองร้อยแปดสิบเจ็ดกันเลยทีเดียวแล้วตรงนี้นี่แหละที่อิงดาวจะมาบอกให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะได้ดูกันนะนี่เลยเทคนิคง่ายๆนะคะในการดูนะสกอร์ต่ำนะคะในการดูนะคะเทคนิคในการดูสกอร์ต่ำเนาะเขาดูกันยังไงใช่ไหมนี่เลยค่ะเขาดูเขาดูจากเรทราคาหนึ่งคูณสองหรือว่าเรทราคาพูนั่นเองเนาะนี่เลย ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เรทราคาที่หนึ่งกับเรทราคาที่สองเปิดมาน้ำค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเรทราคาที่สามแบบนี้นี่เลยน้ำห่างกันแค่ไม่กี่ตังค์เท่านั้นเองมองดูแล้วว่าคู่นี้ มีสกอร์ต่ำแน่นอนนะคะนี่เลยมีสกอร์ต่ำแน่นอนสกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมด้วยนะคะสำหรับคู่นี้นะนี่เลยแล้วก็เรทราคานะคะที่เขาเปิดมาให้ที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมเปิดมาที่เรทราคาสองลูก มองว่ายังไงคู่นี้มีสกอร์ต่ำแน่นอนเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมนี่สกอร์สูง สกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมเขาเปิดมาที่ เรทราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าโอ้โหจ่ายน้ำล้นทั้งสองเรทราคาเลยทั้งเรทราคาล่วงหน้ากับเรทราคาปัจจุบันแบบนี้อิงดาวมองว่ายังไงนะคะคู่นี้ เผลอๆอาจจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันก็ได้นะแต่เสมอแค่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะต้องบอกได้เลยนะคะว่าเสมอแค่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะคะยังไงนะยิงไม่เกินสองเม็ดแน่นอนสำหรับสองทีมนี้นะคะถ้านี่เลยให้เลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์เลือกติดไปเลยที่สกอร์ต่ำไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า กันได้เลยค่ะนี่เลยเลือกจิ้มไปที่สองเม็ดก็ได้เลยเพราะว่ายังไงอิงดาวมองว่าคู่นี้ เผลอๆจบกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อย่างที่อิงดาวบอกแล้วเนาะแต่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะคะบอกได้เลยว่าติดขัดปัญหาตรงไหนหรือไม่เข้าใจที่อิงดาววิเคราะห์ให้ฟังนะก็สามารถย้อนคลิปกลับดูได้หรือจะทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้ที่ แอท ไอ เอ็น จี หกแปดแปด ได้เลยนะคะเทคนิคในการดูนะคะสกอร์ต่ำนะสกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมนะคะดูง่ายๆไม่ยุ่งยากบอกได้เลยนะแค่ดูตามที่อิงดาววิเคราะห์ไว้ให้นะคะนี่เลยนะแล้วก็จะต้องบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตรงที่ว่าสถิติในการเจอกันมานะคะของทั้งสองทีมนี้เห็นไหม ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะออกนี่เลย over ซะซะน้อยอ่ะบอกได้เลยนะคะว่าออก over ซะน้อยนะแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังนะคะก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะฟอร์มช่วงหลังนะ ทางด้านทีมเยือนอย่างครูไซโร่นะยังทำผลงานได้ไม่ดีเลยอ่ะบอกได้เลยนะคะว่ายังทำผลงานได้นะยังไม่เอาอ่าวกันเลยทีเดียวเนาะนี่เลยนะคะทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอ่ออาราโกเอโนนะนี่เลยสถิตินะช่วงหลังนะคะห้าเกม ส่วนใหญ่จะออกเป็น under จะเป็นส่วนใหญ่นะคะบอกได้เลยนะนี่เลยนะคะดูจากองค์ประกอบตรงนี้รวมๆกันไปด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นทางด้านนะคะนี่เลยทางด้านทีมเยือนอย่างครูไซโร่นะนี่เลยนะคะสถิติส่วนใหญ่แล้วนะคะนี่เลยสกอร์สูงต่ำเต็มเวลาเต็มเกมส่วนใหญ่แล้วก็ออกเป็น under ซะเป็นส่วนใหญ่ คู่นี้ยังไงอิงดาวมองว่านะคะน่าจะออกเป็นนะคะนี่เลยสกอร์ต่ำแน่นอนยังไงเลือกจิ้มไปเลยที่สกอร์ต่ำนี่เลยที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะคะนี่เลยเอ้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เนาะนี่เลยสกอร์ต่ำจิ้มไปเลยที่ สอง เม็ดมีแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถทักมาคุยกับอิงดาวได้เป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับคู่นี้เนาะวันนี้นะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี นะคะเฮงๆรวยๆนะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านแล้วสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปค่ะวันนี้อิงดาวขอตัวแล้วเออขอตัวลาไปแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลสกอร์ให้ฟังว่าคู่นี้ ผลสกอร์จะเป็นยังไง จะออกต่ำหรือจะออกสูงนะ แต่อิงดาวมองว่าออกต่ำแน่นอน เลือกจิ้มไปเถอะนะคะ อ่ะโอเค วันนี้อิงดาวขอตัวลาไปแล้วนะคะ โชคดีมีเงินใช้ทุกๆท่านค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ